เขาใหญ่สถานที่ที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติง่ายที่สุดเพราะว่ามันอยู่ใกล้แล้วก็ขับรถไปได้ง่ายๆนะครับ สมัยที่ผมเป็นเด็กกว่านี้เขาใหญ่ของผมมันก็คือคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยเว้ย แต่พอโตขึ้นมันก็ทำให้เรามองอะไรๆเปลี่ยนไปนะครับ เริ่มต้นการเดินทางด้วยกาแฟนะครับ ร้านกาแฟที่ต้องแวะทุกครั้งเวลาไปเขาใหญ่ก็คือโรเซตต้าที่แปดริ้วนะครับ สำหรับผมนี่ยกให้เป็นของดีประจำแปดริ้วเลยนะ เรื่องรสชาติกาแฟนี่ไว้ใจได้ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ภายในร้านตกแต่งเท่มาก ช่วงที่เราไปเป็นช่วงหลังจากผ่านฮาโลวีนมาไม่นานนะครับ ก็ยังเหลือธีมฮาโลวีนให้เราได้ดูบ้าง
เด็กทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะฮะ ทำไมไม่ใส่รองเท้า
เนื่องจากทริปนี้ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ ก็เลยนั่งคุยเล่นที่ร้านกาแฟสักแป๊บนึงก่อน
ทำให้บรรยากาศในรถสดใสขึ้นด้วยการเอาอลินมาบวกอีกหนึ่งอลิน bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
ไม่ทำมือด้วยสิ ไปยิ้มหน่อย <laughs> จินนี่ bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปเขาที่ใหญ่มากที่สุด Double happiness.
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จากแปดริ้วถึงทางขึ้นเขาใหญ่ ได้เวลาใกล้เที่ยงพอดีก็เลยแวะหาร้านข้าวกินนะครับ ซึ่งถ้าอ่านจากตามป้ายเนี่ย ร้านที่เราแวะจะเป็นร้านสุดท้ายที่ก่อนจะถึงทางขึ้นเขาใหญ่ รสชาติอาหารดีเลยนะครับ เมนูที่แนะนำก็คือส้มตำ อาหารก็หลากหลายนะครับ เป็นทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอีสาน เป็นการแวะแบบไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนนะครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ กินข้าวเสร็จก็เดินทางขึ้นเขาใหญ่เลยนะครับ ช่วงที่เราไปเป็นช่วงปลายฝนพอดีนะครับ วันที่ไปก็มีฝนตกบ้างนิดหน่อย ซึ่งทำให้บนเขาเนี่ยมีหมอก มองจากด้านล่างจะเห็นแบบหมอกเยอะมากคุมเขาใหญ่เลย เป็นภาพที่สวยน่าดูเลยครับ บรรยากาศสองข้างทางก็จะชุ่มชื่นนะครับ ต้นไม้นี่เขียวแบบเขียวปัดอะ จุดหมายแรกที่เราจะแวะบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็คือน้ำตกเหวนรก
เด็กป่วยไหวไหมเนี่ย
ไว้ เราแวะจุดแรกที่น้ำตกเหวนรกครับ วันนี้เป็นวันเสาร์คนก็เลยเยอะหน่อย
เป็นศิลปินนี่ต้อยหมวกแดง
เก็บร่มก่อน
แม่ให้เอาร่มมาด้วย
เออกางไว้มาเอื้อมมาข้างหลังใต้มา เรียนมาไง
ไม่นี่เรียนมา
เออค่ะ
และสำหรับคนที่ไม่เคยมาน้ำตกเหวนรกนะครับ เราก็ยังเป็นสายที่ไม่ค่อยหาข้อมูลแบบผมอะ ตอนแรกผมนึกว่ามันก็เหมือนน้ำตกทั่วไปธรรมดาทางที่เดินง่ายๆ เด็กเดินได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเด็กมันก็เดินได้นะ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงก็คือก่อนที่จะถึงตัวน้ำตกอ่ะ ทางเดินจะค่อนข้างชันนะครับ เด็กเดินได้แหละ แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย
ว่ามันอยู่กับแม่เปล่า ได้ไหม อ๋อ เราต้องไปข้างล่างเพื่อให้มันเห็นน้ำตกที่มันไหลลงใช่ไหม
แล้วทางลงอย่างชันเลยนะ
ที่ถึงไม่ลงไปแล้ว
อลินเปียกแล้วยัง ฮะ
นอนตัดเสื้อเลยอ่ะ
อะไรนะ
นอนตัดเสื้อเลยอ่ะ
โอ้โห
ไหวไหมลูก
มาเขาใหญ่หน้าฝนมันก็ดีนะครับ แบบบรรยากาศมันสดชื่น
ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง มาหนูมาอยู่ตรงนี้ เก่งมากที่ทุกคนเดินลงมาได้แต่เราไม่ขึ้นหรอก
น้ำตกเหวนรกก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรแวะนะครับ ถ้าหากมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วมีเวลา
เหนื่อยไหม
ถ้าถึงรถจริงขอถอดรองเท้าด้วยนะ
ได้ เดินไปน้ำตกเหนื่อยไหม
เหนื่อย
น้ำตกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก
นี่นักวิ่งว่ะ
เฮ้ วิ่งกันสักหน่อย มา ขึ้นกับฉันเลย จ้องสิ
ทีนี้แหละหมดได้
ทำทำหัวใจ
ทำท่าเท่ๆดิ
ว้าว
ใครจะถึงใครถึงต่อมาให้ทาย
ออกได้
ใครจะถึงคนต่อมา
แล้วจริง
ดูดิ
ใช่
อันนะ หนึ่งสองสามแล้วก็เฮ่นะหนึ่งสองสาม
และทริปนี้เราเดินทางกันด้วยเจ้า Honda Civic เอฟ บี ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สวย โฉบเฉี่ยว บางทีมีชนนิดหน่อย นอกจากรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วยังประหยัดเงินในกระเป๋าท่านด้วยพลังงานแก๊สหุงต้ม มาพร้อมกับพื้นที่บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ ใส่ได้มากน้อยแล้วแต่ความสามารถของท่าน
จริงปะเนี่ย โอ้โหโคตรเหม็นเลยเอื้อโอ้ย
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยลมแรงมันหนาว
มันเหม็นน่ะ
สะบัดแส้ฟาดเหยื่อที่เป็นปลาที่มันจะกิน
อ๋อแต่ไม่ได้เอาไปเสียบ
แต่ไม่เสียบ
อ่า
เสียบนี่พี่ว่าน่าจะหายากว่ะ มันไม่มีสัตว์อะไรทำแบบนั้นน่ะ
น่าจะโหด ยกเว้นแมงป่องอะ
อาจจะหางปลากระเบนแต่
เด็กน่าจะเหนื่อยจากการเดินไปน้ำตกนะครับ ก็เลย ป๊อกไปละจริงๆก่อนป๊อกเนี่ยโอ้โหอาละวาดเป็นปีศาจไปแล้วนะ
แต่ไม่รู้นะไอเด็ก
อยากถ่ายให้ดูตอนโตมากเลย
แต่ไม่รู้นะไอตัวจิ๋วเล็กๆที่อยู่รถตากับยายหลับไปหรือยัง
แต่ตัวเนี้ยหลับชัวร์
ใช่ เมื่อกี้เกือบตื่นแล้วนะ
เหรอ
อันนี้เรามาถูกทางนะคะลูก
ทางไปที่พักก็ลำบากเอาเรื่องอยู่นะ คือเป็นทางทางดีลาดยางแหละแต่มันพังแล้วไง
เคยรู้จักไอ้ Thresher Shark เนี่ยอยากให้ลองหารูปดูว่า เอ้ยฉลามฉลามที่กินเหยื่อโดยการเอาหางฟาด
และจุดหมายปลายทางของทริปนี้นะครับก็คือ บ้านพักพูลวิลล่า ซึ่งจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะพูดถึง แต่ว่าพอได้ไปพักแล้วรู้สึกว่าประทับใจ ก็เลยขอพูดถึงหน่อยละกัน ที่พักชื่อว่ามองดาวพูลวิลล่านะครับ เหมาะสำหรับมากรุ๊ปใหญ่ๆ กรุ๊ปผมไป ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะ แต่จริงๆมาน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เขาก็เปิดให้ แต่ว่าเขาจะเปิดห้องพักให้เป็นบางห้อง อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านถือว่าไม่ก๊องแก๊งนะครับ ดีระดับหนึ่งเลยล่ะ และยังมีสไลเดอร์ที่สามารถเอาเป็ดเป่าลมขึ้นไปเล่นด้วยได้นะครับ ตอนเช้าก็มีแม่บ้านมาทำอาหารเช้าให้กินนะครับ แต่ว่าอาหารเช้าก็ทั่วไปนะครับ ไม่ ไม่ได้โดดเด่นอะไร โดยรวมถือว่าพอใจมากนะครับที่พักนี้ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ เขาใหญ่หน้าฝน ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามครับ